เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมที่ผ่านมา พระครูสมุสนิทวงศ์วุฒิวังโส ผู้อำนวยการสำนักสื่อสารองค์กรวัดพระธรรมกาย พร้อมด้วยพระธีรพัฒน์ กุลธีโร หัวหน้ากองประสานงานศูนย์ส่งเสริมศีลธรรม เป็นผู้แทนวัดพระธรรมกาย มูลนิธิธรรมกาย และคณะกัลยาณมิตร ได้ส่งมอบถุงยังชีพบรรจุข้าวสารอาหารแห้งจำนวน เจ็ดร้อย ชุด แด่ผู้แทนศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมจังหวัด สอง แห่ง ประกอบด้วย ศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมจังหวัดขอนแก่น และกาฬสินธุ์ ณ ศาลามหาทานบารมีโรงครัว เจ็ดสิบเอ็ด ปี วัดพระธรรมกาย จังหวัดปทุมธานี เพื่อนำไปมอบช่วยเหลือแก่ผู้ประสบภัยน้ำท่วมในพื้นที่ต่อไป ช่วงนี้หลายพื้นที่น้ำท่วมยังคงมีน้ำท่วมสูงอยู่ ทำให้ชาวบ้านยังคงได้รับผลกระทบ และบางอำเภอยังอยู่ในช่วงระวังน้ำที่จะเข้ามาท่วมในพื้นที่อย่างใกล้ชิด ซึ่งทุกท่านยังสามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการให้กำลังใจผู้ช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมในครั้งนี้ได้ ด้วยสิ่งของดังนี้ นมกล่อง ปลากระป๋อง อาหารสำเร็จรูป ผักกาดดอง กระป๋อง บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแบบคัพและซอง วุ้นเส้น เส้นหมี่ เป็นต้น โดยนำมาร่วมทำบุญได้ ณ ศาลามหาทาน บารมีโรงครัว เจ็ดสิบเอ็ด ปี วัดพระธรรมกาย วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเอ็ดนาฬิกา และ สิบเอ็ด ขออภัยค่ะ และ สิบสามนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่พระนิวัฒน์ยติวัฒโน หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า หนึ่ง แปด ห้า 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 หก และในช่วงนี้นะคะ บุญ News ก็มีบทสัมภาษณ์ของผู้แทนส่งเสริมศีลธรรมจังหวัดขอนแก่น ที่ได้เดินทางมารับถุงยังชีพในครั้งนี้ เราไปรับชมและร่วมอนุโมทนาบุญกันค่ะ
วันนี้ได้รับความเมตตาจากหลวงพ่อธรรมชโยแล้วก็มูลนิธิธรรมกาย ได้มอบถุงยังชีพเพื่อที่จะช่วยผู้ประสบอุทกภัยในเขตหลายๆอำเภอไม่ว่าจะเป็นเขตของหนองเรือ แล้วก็เป็นเขตของอำเภอน้ำพอง อำเภออุบลรัตน์ แล้วก็หลายๆอำเภอซึ่งตอนนี้ถือว่าในภาวะวิกฤตน้ำในฤดูฝนไหลหลากทำให้ไร่นาแล้วก็ที่พักอาศัยของประชาชนในเขตพื้นที่เนี่ยได้รับความเสียหาย หลวงพ่อพระครูสุขุมสังฆการ ซึ่ง ท่านเป็นผู้อำนวยการสถานีวิทยุของวัดหนองแวงพระอารามหลวง จึงได้ทำหนังสือเพื่อที่จะขอความอนุเคราะห์จากมูลนิธิธรรมกาย แล้วก็ให้หลวงพี่มาเป็นตัวแทนในการรับมอบที่จะไปกระจายเพื่อที่จะให้บรรเทาความทุกข์ของสาธุชนที่อยู่ในเขตพื้นที่ ซึ่งในปัจจุบันนี้ก็มีถือว่าในหลายๆพื้นที่เช่นเขตอำเภอน้ำพองเนี่ยก็เป็นส่วนที่กำลังเฝ้าระวัง เนื่องจากว่าน้ำน้ำเนี่ยไหลหลากเป็นจำนวนมากมาแบบอย่างท่วมท้น แต่ก็ไม่เป็นอุปสรรคสำหรับลูกของหลวงพ่อที่จะนำถุงยางชีพเหล่านี้ไปสู่สาธุชนทั้งหลายเหล่านั้นให้มีกำลังใจในการที่จะฟันฝ่าวิกฤตของการอุทกภัยอย่างนี้ให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี ดังนั้นในนามตัวแทนของจังหวัดต้องกราบแทบเท้าขอบพระคุณในความเมตตาของหลวงพ่อธรรมชโย แล้วก็พระเถรานุเถระที่ได้มีความเมตตาได้ความอนุเคราะห์เอื้อเฟื้อเพื่อบรรเทาทุกข์ของสาธุชนในจังหวัดขอนแก่น ก็ต้องกราบขอบพระคุณและกราบอนุโมทนาบุญกับท่านสาธุชนที่ได้มีส่วนร่วมในการบริจาคครั้งนี้ด้วยขออนุโมทนา